นอกจากให้ความสว่าง แสงอาทิตย์ก็มีแต่ทำให้ ร้อน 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 ร้อนจนทนไม่ไหว ยิ่งร้อนก็ยิ่งใช้ไฟ ใช้ไฟเยอะ ค่าไฟก็ยิ่งบาน
แสงยอกมันต้องใช้แสงหม่งสิครับ ใช้ พี เอส ไอ Solar Cell ให้แสงอาทิตย์ช่วยผลิตไฟฟ้า ยิ่งแสงแรงยิ่งดี ช่วยประหยัดค่าไฟ มีเงินเหลือใช้ได้อีกยาวๆ มีให้เลือกทั้งแบบแผงเดียว แบบเซตสำหรับใช้งานหลากหลายประเภท หรือเซตสำหรับเกษตรกรรมก็จัดให้ได้นะครับ สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ ติดตั้งปัวโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ พร้อมรับประกันสินค้าทันที รับประกันเร็ว รับประกันนาน รับประกัน ชัวร์ มั่นใจตลอดการใช้งาน เพราะเรามีศูนย์บริการพร้อมดูแลคุณทั่วประเทศ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน ไว้เช็คค่าไฟ วัดผลได้แบบ Real Time มาเป็นแสงให้เป็นทรัพย์ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนมาตรฐาน และศูนย์บริการ พี เอส ไอ ทั่วประเทศนะครับ